สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดี ตอนเช้าครับอยู่ที่กุดองไซเอนเศร้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนะครับวันนี้พาทีมงาน นะครับขนระบบเสียง อ่าขนตู้ไปซ่อม อยู่วัดบ้านหินเหล็กไฟครับจะไปซ่อมใหญ่นะครับนี่ครับกำลังพาทีมงานเตรียมเครื่องเสียงครับผมนี่ครับตู้ อ่านี่ครับกำลัง ขนตู้ครับ เลือกตู้
ลงใช้ลงในบ้านมัน
ไป เออ
บ่
เออ
คือจังมาไปอำเภอบ่แม่น
โอ้ยอันนี้ซ้อมใหญ่
โอ้สิอยู่ในหันสี่มือเลย
ตั้งไว้ที่อยู่เออ
โอ้ กูสิได้กินข้าวอ้วนคักบัดนี้แล้วกู
โอ้ยคนขาดีๆเกินนี่
เขาจะเอาทาน
เขาจะสอบใหญ่สองมือ ไปซ้อมออกคือออกงานใหญ่เลยคือวิธีไฟแสงคือ
โอ้สอนสองมือเขาจักสิมาบ่พูด
เออวันที่ยี่สิบแปดเขาจะสิไปเดินทางไปที่กุดชุ่ม
บ่
อ่า วันนี้เขามาขนตู้ครับแล้วก็มื้ออื่นก็สิเดินทางไปบ้านพักครับผม มื้ออื่นพวกเราสิเดินทางทั้งหมดนี้เตรียมไว้ก่อน
เดินไปน้ำเสาที่สั่น
แม่แม่ที่ขอซอยแล้วก็เดินทาง
นี่กันนะ
ตู้
แม่นประตูไหมนี่
ตู้ตู้ใบแรกถึกอยู่เด้อ
ยี่จิว่ารู้
สาวตู้ตู้ใบแรกถึกอยู่ที่เฮาไปน่ะ
แกส่งเดียวมา
เดี๋ยวเอาตัวนั้นออกเดี๋ยวเอาตู้ตัวนั้นออกลงมานั่น
นี่ว่ามันมันมันถึกแต่ใบแรกใบแรกที่เอาเข้าไปเนี่ยมันแม่นอยู่
อันนี้ตู้
เออตัวใดมันเปิดบางตี้เปิดบางสิเขียนมาอุบลไซเอนเศร้าแม่นบ่ มันสิติดบ่
มันสิพิษอยู่บ่ตัวนี้
ห่วยอย่าลืมเสือด้วยนะ
แม่นอยู่บ่ เออนี่แม่นแม่นสองใบล่ะเออถือ
ถือ
นี่ฮะนานี่
พี่เพิ่นจะให้เออให้สัน
เอาไปแดกกันเนาะ มาแดกมึง
เออเพิ่นให้เอาแดกเพราะว่าเพิ่นก็เอาแดกให้ใหม่ให้กันมันซื้อแดกใหม่ให้แล้ว
เศร้า สยอเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นให้สายันมาบอกว่าซั่น
อ่า แล้วครับเปลี่ยนเอาของเก่าให้เขาครับเพราะว่าลูกพี่ซื้อของใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ห่วย
ของใหม่
ไก่ท็อปไล่ต้อง
เสียงดิ
ใส่
ใส่เสื้อท็อปไล่
เสียงดิ
แกะกล่องอย่างดี
ตัว
ถามเฮ็ดเป็นอยู่
มึงอย่าไปใส่ฮอบบิทบ่
แล้วกูบอกผู้จัดการกูนี่มึง เขาเป็นมาได้ผู้จัดการนี่ผู้จัดการกูเล่น เงินบ่
ครับนี่ครับอาจารย์ขาวอาจารย์ขาวอุดมสมบูรณ์ครับช่วงนี้เราบ่กินเหล้าครับเราเศร้าเนาะ เราเก็บเงินเก็บทองอย่างเดียวช่วงนี้ไปไปการไปงานนี่เราเก็บได้เป็นหมื่นนะครับช่วงนี้แม่นบ่อาจารย์ขาว เก็บเงินได้เป็นหมื่นแล้วครับ
ถ้าเฮาบ่เก็บหรอกเงิน เก็บเนี่ยเฮาเก็บไปซื้อตะเหล่า
ครับวันนี้คือเป็นมื้อที่เฮาสิขนของอุปกรณ์ เตรียมไปเอ่อ ซ้อมใหญ่ที่บ้านหินเหล็กไฟครับ อยู่วัดบ้านหินเหล็กไฟนะครับเด้อไป ซ้อมแบบ
เตี้ยดึงขึ้นยาวดึงขึ้น
โชว์แบบจริงเลยครับไฟแสงสีเสียงเต็มพิกัด อ่าเราติดตามชมนะครับเด้อมืออื่นเด้อพุ่นน่ะ ที่มันจังสิพากันเดินทางไปมื้อนี้ก็ขนตู้ก่อน มื้อนี้ขน มอนิเตอร์เตรียมมอนิเตอร์ ขนตู้เบียดขึ้นรถครับเบียดข้างละยี่สิบสี่ใบ
คนห้าพัน
ห้าพันบาทบ่ครับห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
โอ้
อืมหามกล
ทางนั้นพร้อมแล้วบ่ล่ะ
น่าจับก้นนะ
เออ
จับหัวนี่จับหัวนี่
เอาเดี๋ยวจับหูให้เอาไป
ตรงนี้ ตรงนี้ก่อน
ดึงมาอีกน่ะมันโคตรเอาทุ่มเลยขั้นต้นต้นขั้นตัวอยู่บ่
มันเหลือสองใบหมออาจารย์เต๋า
มันออกมาบ่ได้ได้
ตัวนี้
เออเอาตัวนั้นออกมาก่อนก็ได้
นี่บ่ลูก
เออ เอามันขึ้นมาอยู่รังนี่
เบิ่งเบิด
สามอันสามอันสามน่ะอีกใบหนึ่งบ่ ใบได้ล่ะ
นี่แต่แม่นนี่ โมเมนย่อย่อขึ้นไปเทิง
ตัวตัวตัวว่าเต๋านี่
เอาลงก่อน
ตัวนี้แล้วมันใส่มันใส่ผิดผาซื่อๆนี่
บ่ บ่เปิดเบิ่งที่
เอาลงไปเปิดเบิ่งโลด
จัง เออใครก็เปิดเบิ่งก่อน ขันเขียนมาบนแสนซ่าเขาก็บ่เอานะเอาให้เพิ่น
เปิดอยู่เทิงบ่ได้บ่
เปิดได้
เออได้ก็เปิดเทิงที่หน่อยกูย่อลงใหม่
โมเมนนี่โมเมน
พยายามเป็นของอาจารย์ตัดมองหนาอาจารย์ตัดน่ะ
เฮ้ย
มีอยู่บ่ล่ะ บ่มีเห็นบ่
เดี๋ยววันโมเมน
อ่าเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งยังบ่ได้ยกลงหลายอันเนาะ ครับพาทีมงานขนตู้ขน ระบบเสียงไปสมัยที่เฮาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับนี่ ขน ตู้ลำโพงเปลี่ยน ของเก่าลงของใหม่ เอาไปใส่ครับผมเราต้องซื้อของใหม่ฤดูกาลใหม่ใช้ของใหม่ ของเก่าก็เอาให้ทีมงานอื่นไปครับผมทีมงาน
เอาสี่ร้อยไป
บนสายเศร้า
เออย่อลงมาเปิดลงเพียง
ติดค่ะ
แม่นอยู่ย่อลงใหม่ลง
ยอมไปเปิดอยู่เบิ่งเอาก็ได้ตัว
อืม
เออ
เอาเด้อ ปุ่งลงไปใกล้ๆนี่นะเฮา
นี่ครับตู้ใหม่ ตู้เสียงกลางของใหม่ ครับอเมเจอร์
มัน มีด่างอยู่เลย อยู่มองด่างมักลวงนอน
นะครับ
แม่นบ่
นี่ก็มอนิเตอร์เก่าแต่ว่าสิไปเปลี่ยนใหม่แล้วครับเนาะ วันละพอกันมาเอื้อนครับอยู่บ้านหินเหล็กไฟนะครับเด้อ
เปิดเบิ่ง
ทดสอบเวทีใหม่
ตะ
แม่นบ่นี่
แม่นลูกไม่ยันเห็นอยู่
เอาลงมา
ครบครบละสี่เห็นบ่
เอาขวดหนึง
กะยกตัวนี้ขึ้นตัวน้ำเต้ากับตัวอยู่หันว่างอยู่หันอันนึง
เอาเอามาตัวนั้นมาเอา ป้ากูย่อมายัง
ให้กูยืนอันค่อยแข็งอยู่ซื่อๆไปย่อมา
เออ เห็นเห็นว่าจัดขาวเนี่ยมาเอาเออ
บอกวิการ
จับหัวอย่าจับหัวได้
พูดไรเขานี้
เออตอนนั้นละ อ่านะครับ ฤดูกาลใหม่ใช้ของใหม่ของเก่ากะไฮทิม ครับผม
ทีมงานนี้ พวงพวงกว่าบาท
นี่บอกกูย่อเขาไปยัง ย่อไปก็ย่อออกมาเห็นหมดอ่ะ
จะไปบ่ถึงอ่ะเออครบแล้ว
จับไปรุมก่อน
ครับ ครับขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้ไว้สั้นนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ